สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะสำหรับเดือนเมษายนนะคะ มีคนมาคอมเมนต์ว่า อยากจะให้แยกนะคะ ก็คือจะแยกให้โอเค แต่ว่าเวลาแยกแล้วนี่ก็จะไม่เปิดไพ่สดนะคะ เพราะว่า อยากจะทำให้คลิปมันสั้นที่สุดเนาะ และทีนี้ การฟังดวงเนี่ยก็คือการแบ่งวันที่เนี่ยแล้วองศาจะไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยเนาะ ก็ ให้เน้นดาวศุกร์แล้วก็ลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดไม่ทราบจริงๆก็ให้ยึดวันที่นะคะเป็นหลักนะคะ ก็ เดือนเมษายนเนี้ยราศีตุลเนี่ยก็คือจะมีวันที่3คือมีดาวศุกร์นะคะ เดินเข้าสู่เรือนที่9เรือนที่9หมายถึงการเรียน การศึกษา การต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะไปศึกษาเกี่ยวกับ ปรัชญาศึกษาเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับศาสนาอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ หรือว่าไปศึกษาต่อต่างประเทศได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ยเราก็จะอ่านได้ว่าอาจจะมีเนื้อคู่นะคะ มาไม่ใช่ประมาณว่าคู่ของเราอาจจะมาเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ลักษณะแบบนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะคะ และทีนี้วันที่7จะมีฟูลมูนนะคะ ในราศีตุลนะคะ ในบ้านของคุณเองคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณแต่งหน้ายังไงก็สวยทำอะไรก็ดูดี เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์นะคะ เวลามีฟูลมูน เกิดในบ้านตัวเองนะคะ ก็จะรู้สึกแบบนั้น แล้วไพ่ตรงกลางนี้ได้ไพ่เดอะซันอยากจะบอกว่าดีมาก แล้วมีไพ่คนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นธาตุลม ธาตุลมนะคะ มาทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันมาเนี่ย อยากจะบอกว่าคุณจะเคลียร์ได้แล้วเคลียร์กันได้ดีด้วย อาจจะได้กลับมารักกันใหม่ เพราะว่ามีไพ่2ถ้วยแล้วก็ยังมีไพ่ The Lover อีก คือทุกอย่างมันค่อนข้างแบบ perfect มากนะคะ แล้วก็มีคนธาตุดินนะคะ ธาตุดิน ไม่มีธาตุเดียวคือคนธาตุไฟนั่นเอง มีคนธาตุน้ำนะคะ แต่ว่า อาจจะมีเขาเรียกว่าการเริ่มต้นใหม่สำหรับใครที่เหมือนกับว่าเรื่องความรักเนี่ยแห้งเหี่ยวไปนานนะคะ แบบไม่มีคู่มานานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ มีโอกาสนะคะ เจอจากการเริ่มต้นงานใหม่ บางทีคุณอาจจะทำงานติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ ช่วงที่คุณออกไปไหนไม่ได้ หรือจะมีการ dating ออนไลน์นะคะ คือมีโอกาสสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ 9ถ้วยนะคะ สิ่งที่คุณหวังอ่ะ มันจะได้เหมือนว่าฉันอยากได้คู่ เพราะฉะนั้นจงบอกนะคะ จงบอกไปกับจักรวาลว่าฉันอยากได้คู่นะ ฉันเป็นโสดมานานแหละ อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ คืออยากให้คุณพูดออกไป คุณอาจจะฟังแล้วมันไร้สาระ แต่จริงๆมันไม่ได้ไร้สาระนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วไพ่10ถ้วยอย่างที่บอกว่าคนที่มีปัญหากัน มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาครอบครัวได้นั่นเอง คือไพ่ดีมาก ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงแล้ว คือมันดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้นั่งรอนอนรอได้เลยนะคะ สำหรับคนราศีตุล นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ช่วงนี้มันไปไหนไม่ได้ก็คืออยากมีคู่ก็คือเข้าเว็บเดทที่มันเป็นเว็บฟรีนะคะ แต่ก็ต้องระวังพวกสแกมเมอร์นิดนึงนะคะ คือถ้าเกิดเขาบอกให้โอนตังเราก็จะไม่โอนอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ให้เขาโอนตังให้เราเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่หลอกเขาแล้วเขาก็จะไม่หลอกเรานะคะ ถ้าเกิดเจอผู้ชายที่บอกว่าส่งตังให้หน่อยอะไรเราก็เลิกคุยไปเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่าง อยากจะบอกว่าราศีตุลนะคะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ